หนึ่งวันทันเหตุการณ์กับสำนักข่าว ไอเอ็นเอ็น เมื่อตอนตีสองสี่สิบห้านาทีที่ผ่านมาตำรวจสน.วังทองหลางรับแจ้งเกิดเหตุเพลิงไหม้ร้านค้าภายในซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่แยกเจ็ดถนนลาดพร้าวซึ่งที่เกิดเหตุเป็นลักษณะเพิงพักสังกะสีปลูกติดกันหลายหลังพบเพลิงไหม้อย่างรุนแรงมีเสียงถังแก๊สระเบิดเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาในการฉีดน้ำประมาณสิบห้านาทีเพลิงจึงสงบลงเบื้องต้นพบว่าเพลิงเผาวอดเสียหายสิบห้าหลังจากการตรวจสอบที่เพิงร้านขายอาหารอีสานพบซากปรักหักพังและร่างของผู้เสียชีวิตชื่อนายนิวัฒน์อายุสามสิบแปดปีเป็นผู้ป่วยติดเตียงสภาพนั้นถูกไฟคลอกจนเสียชีวิตที่เพิงร้านซ่อมรถจักรยานยนต์มีรถเสียหายเจ็ดคันพบรถยนต์สี่คันจอดฝั่งตรงข้ามได้รับความเสียหายเล็กน้อยตำรวจกล่าวว่าสถานที่ดังกล่าวเจ้าของที่แบ่งให้เช่าเดือนละประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน บาทประมาณสิบห้าหลังถูกไฟไหม้ไปทั้งหมดมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายรถจักรยานยนต์เสียหายเจ็ดคันรถยนต์อีกสี่คันเบื้องต้นคาดว่าสาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรจากเหตุการณ์กรรมการหญิงท่านหนึ่งซึ่งเป็นกรรมการประกวดในโครงการ To be Number One Idol จังหวัดพิษณุโลกแสดงความเห็นในลักษณะไม่เหมาะสมเหยียดเด็กเข้าประกวดจนโดนทัวร์ลงต้องปิดคอมเมนต์ต่อมาพี่ณีได้หอบกระเช้าเข้าขอโทษปรับความเข้าใจผู้เข้าประกวดคนดังกล่าวตามที่มีการรายงานข่าวไปล่าสุดพี่ณีทนกระแสกดดันไม่ไหวอัดคลิปเปิดใจขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นอีกครั้งโดยบอกว่าเนื่องจากกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นจากการตัดสินการประกวด To be Number One Idol ที่กระแสค่อนข้างรุนแรงตนในฐานะคณะกรรมการได้ใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมสร้างความไม่สบายใจกับผู้เข้าประกวดและสังคมโซเชียลรู้สึกเสียใจอยากขอโทษทุกคนทุกหน่วยงานทุกองค์กรที่เกี่ยวข้องที่ได้รับผลกระทบอย่างกว้างขวางจริงๆแล้วตนเองไม่ได้เป็นผู้รับผิดชอบงาน To be Number One แค่เคยรับผิดชอบและถูกเชิญไปเป็นกรรมการตัดสินการประกวดก็เท่านั้นดังนั้นขอแสดงความรับผิดชอบต่อคำพูดที่พูดออกไปขอไม่รับคำเชิญการเป็นคณะกรรมการตัดสินการประกวดในครั้งต่อๆไปเตือนภัยคนใช้ลิฟต์ตอนฝนตกเมื่อวานนี้ตอนประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยารับแจ้งขอความช่วยเหลือเหตุลิฟต์ค้างมีคนติดภายในในซอยกรมที่ดินสี่ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีไปถึงที่เกิดเหตุเป็นหอพักสูงห้าชั้นที่บริเวณหน้าประตูลิฟต์ชั้นสี่ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่หอพยายามจะช่วยกันงัดประตูลิฟต์เพื่อช่วยคนที่ติดค้างอยู่ในนั้นนานเกือบสองชั่วโมงแล้วสภาพเหงื่อไหลเปียกท่วมตัวโชคดีที่ประตูลิฟต์นั้นยังปิดไม่สนิทจึงพอมีอากาศหายใจอยู่บ้างโดยทีมกู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดถ่างงัดประตูช่วยนำชายคนนี้ออกมาด้านนอกได้อย่างปลอดภัยชายผู้ประสบภัยเล่าว่าตนเองพักอยู่ชั้นสี่ขณะเกิดเหตุมีฝนตกลงมาอย่างหนักซึ่งเป็นช่วงกำลังกดใช้ลิฟต์ลงมาด้านล่างพอดีปรากฏว่าจังหวะนั้นเกิดไฟตกทำให้ตนติดในลิฟต์นานเกือบสองชั่วโมงโชคดีคนในหอพักเดินผ่านมาได้ยินเสียงเรียกร้องขอความช่วยเหลือจึงแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยชีวิตชาวเน็ตตั้งคำถามไร้เมล็ดตรงไหนหนุ่มซื้อองุ่นแดงป้ายระบุว่าไร้เม็ดจากประเทศจีนแต่เอาเข้าจริงมีเม็ดทุกลูกเลยโดยเพจพวกเราคือผู้บริโภคได้แชร์เหตุการณ์ของผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อว่าฟรองแฟรงค์โดยโพสต์ภาพเป็นถุงองุ่นแดงที่ซื้อมาจากห้างแห่งหนึ่งโดยหน้าถุงเขียนเอาไว้ว่าองุ่นแดงไร้เมล็ดจากจีนราคากิโลกรัมละ ห หนึ่งร้อยหกบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์แต่ลดเหลือ เก้าสิบเก้า บาท แต่ปรากฏว่าเมื่อนำมารับประทานองุ่นมีเมล็ดทุกลูก โดยผู้โพสต์ยังได้พาเมล็ดองุ่นให้ดูว่าทุกลูกมีเมล็ดหมดเลย พร้อมระบุว่าองุ่นไร้เมล็ดแบบใดมีเมล็ดทุกลูกปลอหยิบมาจากที่วางที่มีป้ายองุ่นไร้เม็ดโลละ เก้าสิบเก้า บาทครับ ซึ่งโพสต์นี้สร้างความสนใจเป็นจำนวนมากมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยส่วนใหญ่บอกว่าเป็นองุ่นไร้เมล็ดปลอมที่มาจากประเทศจีนแน่นอน สรุปทุกเรื่องราวตีแผ่ข่าวในสังคมไม่พลาดทุกเรื่องอินเทรนด์ผ่านทุกช่องทางของสำนักข่าว ไอเอ็นเอ็น สำนักข่าวอิสระเพื่อประชาชน